ต้องกำสอบเนี้ยมันทำอย่างอื่น
เขียดโม่ครับเขียดโม่ เขียดโม่เต้นดงเดงดงเดงนะครับสดๆใหม่ๆ
ชอบสอบ
เขียดโม้
จากธรรมชาตินะครับผม
หาสอบนี่เท่าไหร่อีเนาะ เอาไปละสาม
จากธรรมชาติ
เอ๊ะ นี่
เขียดโม่เขียดโม่ใหญ่
งามงามแล้วก็ไม่เทกันเลย
เขียดโม่เขียดไร
งามอยู่
แข็งแรงมาก
เอา40แอน
จับจากธรรมชาติ
อุ้ยอันนี้กบ
มีกบพร้อม
โอ้ยบุญ น้ำหมวกสูงเอียงกุ้ยเนาะ
กบน้อยกบน้อยก็มี
เขียดโม่ใหญ่
เอาเป็นหาสอบเอาเขียนหน่อยนี่
นี่ กบน้อยไหม
เอาเขียนหน่อยเป็นหาสอบเนาะ
อืม
ก็พอใส่
อ่ะขายของหน่อย
เออมันไม่รู้กับว่าของงานเจ้าได้กับว่าของงาน
ใครสนใจเขียดโม่ก็ทักมาได้นะครับผมเขียดโม่
มี7 โมง
ตัวใหญ่ๆนะครับ
เขียดน้อยก็มีพาไปดูเขียดน้อย
เขียดน้อยก็มีเดี๋ยวพาไปดูเขียดน้อย
เดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อน
ไงอยู่ กบทกบแล้วเขียนเนาะ
ซ้ำกบหน่อยแล้ว ให้ดูชัดๆก่อนนะคะ
งั้นมาดูเขียดน้อย
เอาหน่อยอะไรนะบอกไปสองสอบเถอะ
นะ
เดี๋ยวเอาอีกสองสอบเดี๋ยวจะ
นี่ เขียดน้อยเขียดน้อย เขียดน้อยหรือเขียดขาคำ
ถึงอ้อเลย
เขียดน้อยหรือเขียดขาคำบ้านเฮานะครับ
นี่ก็หน่อยเนาะ
เขียดน้อยตัวเป็นเปลี่ยนเต้นตรงเดงตรงเดง
ของเราเป็น
เขียดน้อยเขียดน้อย
เราจะดูวิธีการคัด
บอกไปเลย
ไป
เอาไปอีกสองเอาไปสามนะ
จ้า
เออจากเขาที่บอกไม่ได้สอบนึงเอาเดิมอยู่ นี่ยังเหลือ เป้าเลย
จะส่งนิ่มเอ็กเพรสทั่วประเทศ
เอาต่อไม้
เขียดน้อย
ไปสองไม้
ส่งแบบแช่เย็น
ที่บอกเหรอมันอยู่สองอ่ะมันก็หนักตัวนี้ก็หนักกว่าวะ
ก็จะจ้างไว้
ฮะ
ก็พอ
ตัว ที่หน่อยก็หนักกว่า
เจ้าถือเกียร์น้อยสองถุงที่เรา
ให้ดูนะคะ
โอเค
นี่ครับทำไปแบบ